สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War นะฮะ แล้วก็สวัสดีมิรักแฟนเกมทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ผมจะมาทำคลิปนะครับ อัปเดตนะครับ อ่าล่าสุดนะว่าตัวละครตัวไหนที่อ่าสมควรใช้แล้วก็สมควรปั้นนะฮะ ช่วงแรกๆนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีการปรับเปลี่ยนอ่าตัวละครช่วงแรกๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวพอ ผมขอนี่ก่อน คือตอนเนี้ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะพยายามให้เพื่อนๆปั้นตัวที่มันแบบว่าจบหอ normal ได้ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลง อึบ อึบ โอ้โห มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าอ่าการเรื่องของระบบการฟาร์มแล้วก็ การแจกตัวเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนนิดหน่อยนะครับจริงๆมันเปลี่ยนมาสักพักแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ว่างเล่นนะฮะ ฟึบ ฟึบ ผมตอบคำถามก่อนนะว่าทำไมผมไม่ค่อยอัปเดตคลิป แล้วก็ชอบสมัคร ไอ ดี เล่นใหม่นะครับ คืออย่างนี้ ผมเป็นคนเบื่อง่ายนะฮะ เล่นไปสักพักผมก็เบื่อและบวกกับ เล่นแรกๆเนี่ยเพชรมันจะมีให้ฟาร์มเยอะใช่ไหมเพื่อนๆเพชรเยอะนะช่วงสิบ สิบวันแรกเนี่ยเพชรเยอะมากมีตลอดนะฮะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย มันเพชรหมดครับ ถามว่าทำไมพี่ไม่เติมล่ะคือ ก็ ผมอาจจะไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินเนาะมีกินมีใช้นะครับกินอิ่มนอนอุ่นนะฮะสบายดีแต่ว่า ไม่ได้มีเงินเหลือเยอะมากพอที่จะแบบเติมเดือนหนึ่งหลายๆหมื่นเหมือนเหมือนอ่า อ่าคนดังหลายๆคนนะครับที่ที่ทำคลิปเกมนี้นะฮะคือผมไม่รวยขนาดนั้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าผมไม่ได้รวยแล้วกันมีอยู่มีกินนะครับแต่ว่าไม่ได้มีตังค์เหลือมากพอที่จะเติมได้แบบเดือนละเป็นหมื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เลยเพชรหมดนะครับพอเพชรหมดก็ เบื่อนะครับเพราะไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเป็นคนถ้าเล่นก็คือเล่นทั้งวันเลยนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าชอบสมัคร ไอ ดี เล่นใหม่ทุกๆบ่อยๆนะครับเพราะมันมีเพชรในฟาร์มเรื่อยๆมีอะไรให้ทำอะไรประมาณนี้นะครับจบสอง สองหอ hard เนี่ย normal กับ hard ผมก็ขายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมมี ไอ ดี หลักนะครับเป็นผมไปประมูลมานะครับหลักร้อยนะครับเอามาเล่นแก้เบื่อนะครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วนะครับเข้ามาก็เข้ามาแค่เมื่อกี้นี้นะฮะที่ผมบอกนะครับแต่นี่ผมจะมา รีวิวนะครับตัวละคร ที่สมควรปั้นนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างแรกๆนะครับ เอา ตัวแรกเลยนะตัวแรกที่ควรที่ควรที่ที่ควรปั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ มันเป็นตัวที่แจกมาครั้งแรกอยู่แล้วนะครับ ผมเห็นคำถามเยอะมากเลยว่าเอาตัวไหนขึ้นหกดาวก่อนนะครับ เพื่อนๆที่ เล่นนะฮะ ถ้าไม่มี ถ้าถ้าไม่ได้แบบเคียวน้ำหรือว่าได้ตัวที่แบบ อ่าอะไรเดี๋ยวเคียวน้ำโพล่าน้ำเคียวน้ำคือตัวนี้ฮะ เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เปิดมาครั้งแรกเปิดได้ตัวนี้นะก็ปั้นปั้นตัวนั้นเลยนะครับลาพีสนะครับ หรือว่าตัวนี้ คือมันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วมากเพื่อนๆผมก็เลยแนะนำให้ ให้ ให้ปั้นถ้าเกิดมีสองตัวนี้นะในการเริ่มเล่นใหม่แต่ ยากครับเพราะฉะนั้นก็เอาตัวแจกที่มี มาให้ก็คือตัวนี้มันมันใส่รูน ดูดเลือดที่แจกอะแล้วก็ฟาร์มได้เลยนะครับ ฟาร์มด่านนี้ไฟมอน นี่ฮะ มันสามารถฟาร์มด่านนี้ได้แบบว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนานๆจะตายสักทีหนึ่งนะครับแล้วมันก็สามารถเอาไปลงดันต่างๆได้เพราะว่ามี lead เอ ที เค ให้อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับตัวไอ้ลาพีสนะครับเป็นตัวแรกที่ควรปั้นเลยนะครับถ้าถามผมนะ เป็นควรที่ควรปั้นตัวแรกเลยนะครับ ตัวที่สอง พี่แต่พี่ไม่ได้ปั้นเลยอะหมายความว่าไงหมายความว่าผมมาเล่นบ่อยครับจนผมเล่นบ่อยจนผม ผมผมไม่ได้ใช้ลาพีสมาหลายดีมากแล้วผมไม่เคยปั้นมาเลยนะแต่ ต้องเข้าใจว่าผมเนี่ยเล่นไอดีบ่อยผมรู้แนวทางเยอะมาก <laughs> ต่างจากคนที่แบบเขาเพิ่งอาอาจจะมาหัดเล่นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ปั้นตัวลาพีสอะดีที่สุดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตัวที่สองที่ควรปั้นก็คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นตัว อ่าที่ไว้สามารถสลับฟาร์มบางคนอ่ะจะชอบฟาร์มแต่ไฟมอนอย่างเดียวแต่ผมจะบอกว่าเกมนี้มันมีหลายๆอย่างที่ต้องใช้จากด่านอื่นนะครับเพราะฉะนั้นปั้น damage ธาตุไฟที่เป็น skill หมู่เยอะๆไว้สักตัวหนึ่งจะดีมากซึ่งตัวที่อัพ skill เต็มง่ายก็คือตัวนี้ฮะน้องอาร์เชอร์และ skill มันแรงมากเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันแรงยังไงนะครับเอาด่านแรกเลยนะนี่ป่าเทเลนเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้เพราะว่ามันจะฟาร์ม drop ในเรื่องของ อะไรต่างๆที่เอาไปสร้าง ที่ที่อ่ามันจะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเอาไปสร้างอะไรบ้างนะครับ คอยดูคือแรงมากครับไวด้วยนะครับผมจะบอกผมไม่ได้ใช้ลาพีสในการพาฟาร์มนะเพราะมันช้านะครับ ดูเอาแล้วกันว่ามันไวแค่ไหนบับ ยิงทีนึง ปับ สิบห้าวิฮะ <laughs> ลาพีสฟาร์มไฟมอนอ่ะมีสามสิบวิถึงห้าสิบวินะครับแต่ตัวนี้ฟาร์มอยู่แค่นี้ครับเนี่ยไวสุดสิบสามวินะครับ สิบสามถึงยี่สิบห้าวิอ่ะต่อไปเป็นด่านนี้นะครับนี่ด่านนี้คืออ๋อผมไม่ได้ทำไว้ด้วยดิ ไอ้ทีนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟาร์มตรงนี้นะครับนี่ฟาร์มตรงนี้ที่ผมใช้ฟาร์มอีกด่านหนึ่งผมฟาร์มสองด่านนะฮะ ด่านนี้นี่เงินเนี่ยมันจะได้น้อยกว่าไฟมอนนิดหน่อยนะครับแต่ต่างกันไม่เยอะแต่ถามว่าไฟมอนเวลาขาย rune เนี่ยเวลาที่เราฟาร์มแล้วมันจะ drop rune มาให้ใช่ไหมขาย rune จะได้เยอะกว่าครับเยอะกว่าจริงนะแต่ไม่ได้เยอะมาก มากกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่ต่างกันก็คือว่าเวลาของแบบเนี้ยจะดีกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ ปรับยิ่งตับเรียบร้อยนะฮะประมาณยี่สิบสี่วิเห็นไหม แป๊บเดียวเพื่อนๆสามสิบวิเนี่ยคือฟาร์มจบรอบหนึ่งแล้วนะครับแป๊บเดียวจี้หมดแป๊บเดียวจี้หมดนะครับแล้วก็ขึ้นหกดาวเนี่ยไวมาก เห็นไหมและน้องมีประโยชน์ตรงที่ว่าน้องเนี่ยทำ rune ง่ายมากๆเพราะว่ามันน้องเนี่ยมี lead เอ ที เค เนี่ยเห็นไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือไม่ไม่ต้องทำ rune อะไรให้มันแบบโหดมากมายก็ได้เพราะมันมี lead เข้ามาช่วยในเรื่องของ เอ ที เค นะครับ ช่องเนี้ยจะใส่เป็น speed ก็ได้เห็นไหมแต่ผมใส่ เอ ที เค เพราะว่าผมมีออฟรองที่มันเป็น speed เนี่ย เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าอยู่แล้วนะครับเกินหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นมาอยู่แล้วถามว่าทำไมต้องหนึ่งร้อยสามสิบพี่ คือ map เนี้ย map พวกเนี้ย speed ของมอนไม่ได้เยอะนะฮะเวลาที่เราใส่แบบ rune แบบเน้น เอ ที เค หนักๆตีรอบเดียวตาย ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณไปฟาร์มไฟมอนเนี่ยสมมตินะอ่ะฟาร์มเฮลแล้วกันนะคอยดูนะ ฟาร์มเฮลเนี่ยหมาเนี่ย speed มันจะสูงกว่าตัวของเรานะครับใน map สุดท้ายเราคอยดูบับบับ บับ แต่เพื่อนๆคอยดูนะ map สุดท้ายผมไม่แน่ใจว่า น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะ speed ของหมาถ้าผมจำไม่ผิดนะเคยมีคนทำไว้อะหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เห็นไหมหมามันจะออกก่อนเรา ต่างจากสอง map เมื่อกี้ที่หมามันจะออก เอ่อมอนมันจะออกไม่ทันเราเห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหมยี่สิบเก้าวิแต่เอาไปความเป็นจริงแล้วตัวนี้ฟาร์มไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าฟาร์มแบบนี้นะเพราะว่าน้องตายง่ายนะครับ ผมก็เลยจะเลือกฟาร์มแค่สองด่านนี้ซึ่งมันไวมากนะครับ เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้พาฟาร์มนะครับ ถามว่ามีประโยชน์ตรงอื่นไหมมีครับมีตรงที่ว่าเวลาที่เราลงดันตรงนี้ฮะ ไอ้ดันเนี่ยครับ monster dungeon ลับเนี่ยน้องมีสอง skill ไงที่เป็น skill หมู่นะครับซึ่ง อัพ skill เต็มง่าย สองสามอ่า skill หนึ่งเนี่ย cooldown แค่สาม turn มั้ง เนี่ย เห็นไหม cooldown สามตานะครับอันนี้ cooldown สี่ตา แป๊บๆก็ได้ใช้ skill หมู่แล้วนะครับ จะพาเพื่อนๆฟาร์มพวก อ่า dungeon คาวแสง dungeon ต่างๆที่เอามาอัพ skill อ่ะน้องจะพาฟาร์มได้ดีมากถ้าไปคู่กับลาพีชธาตุน้ำดีเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ควรปั้นนะครับตัวที่สอง นะฮะตัวต่อไปตัวที่สามเนี่ยครับแน่นอนจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งได้มาจากตัวนี้ เมื่อก่อนไม่มีนะแต่เดี๋ยวนี้มันแจกนะครับได้มาจากตรงนี้ฮะอ่ นี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมเคลียร์ป้อมยักษ์ชั้นหนึ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะเป็น quest สมุด อันแรกๆเลยที่มันแจกมา เมื่อก่อนผมจะแนะนำให้เพื่อนๆ ปั้นลูลูคือก็คือผีน้อยน้ำนะครับ มาใช้ก่อนระหว่างที่กว่าจะรอได้ฟานมา ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ได้แจกฟานนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันแจกแล้วเพราะฉะนั้นผีน้อยน้ำช่วงแรกๆ ยังไม่ต้องปั้นก็ได้ ปั้นลูลูมาไอ้ปั้นฟานมาได้เลยนะครับ ราชินี fairy นะครับ แล้วก็บอกก่อนว่ามันสามารถเอาตระกูล fairy ทุกธาตุนะครับนี่ธาตุลมเนี่ย สามารถเอามา up skill ได้นะครับเนี่ยตระกูล fairy เนี่ยทุกธาตุเลยสามารถเอามาให้น้องเนี่ย up skill ได้นะครับ <coughs> skill ก็จะเต็มง่ายขึ้นนะครับสามตัวแล้วนะครับฟานนี่คือ rune ที่แนะนำก็จะเป็น rune อี เอ็กซ์ นะครับก็คือตัว B กับอะไรก็ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะ เพราะว่า มีเวลาไม่เยอะนะครับ ก็คือเคาเกลแสงนะครับ เหมือนเดิมครับ เอามาจาก dungeon ลับนะครับ ซึ่งไปเปิดหามานะครับ skill จะเต็มไม่เต็มก็ได้นะครับ แต่เต็มก็ดีนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นแล้วไอดีนี้นะฮะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือ rune ประมาณนี้นะครับ ที่ผม status ของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวละคร อ่า ที่สี่นะครับ ที่แนะนำให้ปั้นนะครับ อ่าลาพีสตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟานแล้วก็เคาเกลแสงนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัว damage หลัก ของบ้านนะครับ damage หลักคือ rune ที่ดีที่สุดคุณต้องเอาไปใส่ให้น้องเลยก็คือตัวนี้ครับแต่แต่แต่แมวลมนะครับ ผมเคยทำคลิปแมวลมไม่ awake สองในการจบหอ hard มาให้ดูแล้วก็คือคลิปก่อนหน้านี้ไปไล่ดูเอานะครับ พี่แมวผมหา rune ปลุกไม่ได้นะครับ ผมเคยมีคำถามว่าพี่แมวมันปลุกยากกว่าหมาทำไมพี่ถึงแนะนำให้ทำแมวก่อน หมามันปลุกง่ายกว่า ถูกครับเพราะว่าหมาปลุกง่ายกว่าหมามันมีดันตามด่านสามารถเอามา up skill เต็มได้ง่ายกว่า ผมก็เลยรีวิวแมวลมแบบที่ ไม่ได้ปลุกขั้นสองจบสองหอนะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ rune ที่ผมแนะนำให้ทำ rune แมวดีกว่า rune หมาเพราะว่าแมวเนี่ย ในกรณีที่เรายังไม่ปลุกขั้นขั้นสองเนี่ยปลุกแค่ขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำ cri rate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยมันจะ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่ามี skill ติดตัว cri rate ให้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับ rune ที่เราทำขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน cri ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆตีแรงมากๆยังไงก็แรงนะครับถ้า skill สองมันเนี่ยยังไงก็มีสี่ถึงห้าหมื่นนะครับแน่นอน แต่ถ้าเกิดปลุกแล้วเนี่ยตีแบบดอกละสามหมื่นสี่หมื่นนะดอกหนึ่งอะน้องแมวอะเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ทำน้องแมวก่อน อีกอย่างแมวเอาไปลงโกเลมดีกว่าใช้หมา อันนี้คือข้อแรกที่ผมปลุกให้ปลุกแมวก่อนนะครับ หมาเพื่อนจะทำไม่ทำก็ได้ ผมเคยจบสองหอ เจ็ดแปดวันอะ ไม่ได้ขิงนะ แค่จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันก็จบง่ายจบได้นะ จบง่ายด้วยนะครับเจ็ดถึงแปดวันเองนะครับ ใช้แมวไม่ปลุกขั้นสองเลยปลุกแค่ขั้นแรกในการจบนะครับ ซึ่ง ถามว่าถ้าปลุกขั้นสองได้เนี่ย มันก็จะดีครับเพราะมันจะตีแรงกว่ากันค่อนข้างเยอะ และปลุกขั้นสองเนี่ยเราจะทำ rune ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมาก เพราะว่าไม่ต้องทำ cri rate นะครับ อัด เอ ที เค หนักๆ อัด cri damage หนักๆ ไม่ต้องไม่ต้องทำ cri rate เลยนะครับ คือตัวละครที่ ควรค่าแก่การปั้นนะฮะแมวลมนะครับแมวลมเอาไปลงโกเลมก็ได้นะฮะลงโกเลมก็ ดีมากนะครับอย่างตอนนี้จริงๆผมฟาร์มได้ตั้งแต่ จำไม่ได้แล้วอะแต่รู้ว่า สี่ห้า วันแรกก็ฟาร์ม ยักษ์ บี สิบสอง ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมลงให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปอาบน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวไปขายของแต่เดี๋ยวลงให้ดูก่อนนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ โอ้ยพี่ขี้โกงว่ะ บ้านพี่ขี้โกงอ่ะใช่ครับ <laughs> ปกติ ปกติถ้าไม่ได้มอนชุดนี้ผมก็ยังฟาร์มสิบสองไม่ได้นะครับผมน่าจะฟาร์มได้ประมาณสักอ่า บี สิบเอ็ด นะครับซึ่ง บี สิบเอ็ด เนี่ย rune ก็ก็ดีมากแล้วนะครับแทบไม่ต่างกันเลยนะ นี่ผมฟาร์ม บี สิบสอง ได้นะครับเพื่อนๆเราลองดูเอา ฟาร์มได้ตั้งแต่วันแรกๆแล้วครับ น่าจะ ห้าหกวันแรกก็ฟาร์มได้แล้วนะ บี สิบสอง เพราะว่ามอนผมขี้โกง <laughs> มีเสือลมมาแทนนะครับ เสือลมนี่ดีมากเลยนะในการลงโกเลม ปั๊บปั๊บ นะแมวมันตีแรงมากเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ บับ เดี๋ยวผมจะลองอใช้ทีมอื่นนะครับทีมที่ไม่ได้ใช้พวกนี้นะฮะไอ้สองตัวเนี้ย ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมให้ดูแค่ห้าตัวแรกก่อนนะเดี๋ยวอีกห้าตัวหลังจะเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะว่ามีตัวอะไรบ้าง ไม่มีตัวไหนตีตีแรงเท่าแมวเลยครับอันนี้แมวคือแรงสุดแล้วนะฮะ อ่าเห็นไหม หนึ่งนาทีกว่านะครับฟาร์ม บี สิบสอง อันนี้คือตัวมันจะขี้โกงไปหน่อยเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวให้แล้วกันนะครับใช้เป็น อันนี้อันนี้ อืมผีน้อยหน้ามานี่แล้วกัน อันนี้คือทีมบ้านๆนะครับ ช้าหน่อยนะครับ แต่ทีมนี้ก็ชัวร์เหมือนกันนะ ปับ มัมมี่น้ำเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอามาแทนผัวน้ำได้เลยนะครับใช้งานได้ดีมากนะครับมัมมี่น้ำนะหรือจะใช้หมีมืดก็ได้นะครับ แต่ถามผมผมเชียร์หมีมืดแล้วกันนะครับแต่ผมก็ชอบปั้น <laughs> มันน่ารักดีนะครับไอ้มัมมี่เนี่ยแต่ถามว่าที่สองตัวนี้ถ้าไม่มีผัวน้ำใช้ตัวไหนดีกว่าใช้หมีมืดดีกว่าครับ ผมผมให้ความความดีของหมีมืดเนี่ยให้ประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรองจากผัวน้ำนะครับในการแทนตำแหน่งอ่ะผัวน้ำเนี่ยอาจจะใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือดีที่สุดแล้วลองมาก็น่าจะเป็นอ่าหมีมืดนะครับผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มันทำได้นะส่วนมัมมี่น้ำเนี่ยผมให้ประมาณสัก แปดสิบห้า แล้วกันนะครับ จริงๆมันจะแย่มากนะครับแต่เผอิญมันมีมันมีพิษมันมี skill พิษอ่ะเห็นไหมครับที่เป็น skill พิษอ่ะ skill หนึ่งอ่ะนะครับผมก็เลยว่าเออก็ก็ดีนะครับ เวลาลงหัว hard มันจะอ่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ บับ บับ โอ้ย เอาเสาฝั่งนี้เซ่โอ้ไม่ไม่แช่เลยนะ รอบนี้จะตายไหมเนี่ยอ้าบัฟขึ้นมาทันนะฮะไม่ตายนะฮะ คือผมมันไม่เคยใช้ทีมนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งจะมารีวิวเนี่ยตรงนี้แหละแต่ผมมั่นใจว่ามันน่าจะลงได้นะครับแต่ถ้าเกิด มัมมี่กับวากาบอนแสงเนี่ยอ่าหกดาวนะครับหกดาวแล้วก็ skill เต็มเนี่ยมันจะลงง่ายกว่านี้อันนี้ skill ยังไม่เต็มนะครับวากาบอนแสง skill ยังไม่เต็มนะแล้วก็ยังเป็นห้าดาวอยู่ rune ยัง up ไม่สุดเลยนะครับ แต่ว่าแต่ผมแต่ผม มั่นใจว่าบ้านนี้ลงได้นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของอ่า skill ติดตัวของวากาบอนนะครับทำให้โดน skill เบาลงครึ่งหนึ่งนะฮะ แมวลมตายก็คือจบนะครับบ้านนี้นะครับ combo นี้คือ damage อยู่ที่แมวนะฮะเห็นไหมตีแรงมากนะฮะ เรียบร้อยนะครับบากาบอนตาย อืมอืม ปั๊บ เลือดต้องแบบว่าเกินหมื่นห้านะเพื่อนๆถึงจะอยู่รอดนะครับในการลง บี สิบสอง เนี่ย แมวบวกทีก็ตายแล้วนะฮะ อ่านี่คือการรีวิวทีมบ้านๆนะครับ บี สิบสอง นะ เนี่ยประมาณสองนาทีกว่านะครับมันก็จะช้าหน่อยนะครับแต่แนะนำลง บี สิบเอ็ด ก็พอนะไม่ต้องไปลงอะไรเยอะนะครับก็จบแล้วนะครับการรีวิวตัวละครที่ควรปั้นตอนนี้นะห้าอันดับแรกนะครับก็มีลาพีชนะฮะเมจิกไนท์ธาตุน้ำนะครับมีน้อง แคสซนด้านะครับอาร์เชอร์ไฟนะฮะฟานคาวนะฮะแล้วก็แมวลมนะครับแล้วก็อีกห้าอันดับตัวที่เอามาใช้แทนในการลงฟาร์มแล้วก็ ลงนั้นเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกคลิปนึงนะครับ ขอตัวไปอาบน้ำขายของก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย